ตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับเบิ้ลค่ะ
เจ้าสบตาผมก็มองปกติครับแต่ว่าเขาไปแช่เขาไปตัด slow motion มันก็เลยดูเหมือนผมแบบ
มองตาบ่อยๆมันไม่มี spark มั้งเหรอคะ
เปลี่ยนแนว
มันมี spark ไหมมีมันมีนะครับมองนานๆแล้วมันมีความในใจอยากจะบอกเขา
บอกว่า
ขอยืมตังค์ซื้อบ้านสักหลัง
<laughs>
ก็คือมีคนแซวว่ามาเวนี้แล้วออกยากแล้วนะ
เออ
ผมว่ามันแต่ว่าถามถ้าคือตอนนี้เราต้องพูดก่อนนะครับเผื่อดราม่านะว่าจริงๆเราสองคนให้เกียรติเพศตรงข้ามเพศที่3เพศที่2เสมอแหละแต่ว่าการเล่นตรงนี้มันเป็นการเล่นแบบเราเป็นพี่น้องหยอกล้อกันซึ่งตัวนี้เราสนับสนุนทุกเพศอยู่แล้วถามว่าเล่นแบบนี้กลัวจะเป็นจริงไหมผมว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ก้องก็มีเมียมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรับได้แล้วครับส่วนผมก็
เออ
อาจจะเป็นอีกคนนึงที่นั่งรอเขาหน้าบ้านเผื่อวันนี้เขาเลิกกับเมียอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เราก็มีแฟนนะ
แล้วก็มีแฟนครับต่างคือเราต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็เรามีกันและกัน
ความสัมพันธ์ของเรากับพี่ก้องเนี่ยมันคืออะไรกันทุกวันเนี้ย
จำกัดความ
ความสัมพันธ์แบบ ความสัมพันธ์
<laughs> อยากรู้คำจำกัดความคำนั้นว่ามันคืออะไรเบิ้ล
มันมากกว่าพี่น้อง
เป็นเหมือนไม่ใช่แฟนแต่เป็นเหมือน น้องกับฟี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องกับพี่อ๋อพี่
น้องกับฟี่
ต่างมาจากเพื่อน
นี่ถามอะไรเนี่ยถามเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์ไหมเนี่ย ถามอะไรเรื่องก้องห้วยไร่มาพรีเซนเตอร์เบิ้ลปทุมราช
เออต้องบอกมีอันนั้นนะ บอกเออ
ก็ เฮ้ยก้องเบิ้ลกดดันไหมกับการเวลาแบบเราออกโชว์แบบคอนเสิร์ตกับเบิ้ลเอ้ยกับก้องทีไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าเสิร์ฟ moment ทุก moment ให้แฟนๆได้ฟินกันอย่างเงี้ยเออ
หมดมุกยังไง
เบิ้ลมองว่าการโชว์กับพี่ก้องมันจะแตกต่างจากที่เราโชว์เดี่ยวครับเพราะว่า มันเหมือนเราได้มีไอเดียมีคอนเทนต์แล้วก็มีเรื่องของการที่แฟนคลับที่มานั่งดูเราหน้าเวทีเขาจะไม่ได้แค่ มาดูนักร้องร้องเพลงเขาจะมาเห็น movement ของการเล่นตลก แล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่ทุกคืนเนี่ยเราจะประมูลแล้วก็ทำบุญบางคืนคือเราเป็นแสนสองแสน
เสื้อผ้าที่ใส่ออกไปอะเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เงินทิปหน้าเวทีทุกบาทเราจะไม่แบบเอากลับบ้านด้วยเราจะรวบรวมแล้วก็แจ้งว่าได้ยอดเท่าไหร่ในวันนั้นผมก็เลยมองว่าให้มีทุกรสชาติไปเลยทั้งดราม่าทั้งสนุกคอนเทนต์ตลกได้บุญ
อ่า
จะได้ครบสนุกสนานครับเพราะว่าผมบอกพี่ก้องว่า เราจะไม่มีสคริปต์ต่อกันเพราะว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตมันจะได้ตื่นเต้น แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆบางวันก็เล่นแทบไม่รู้เรื่องเลยครับ
ลุ้นลุ้นไปเรื่อยใช่ไหม
ลุ้นไปเรื่อยครับ
แต่
อันนี้บีบมาหรือว่าสดคะพี่
แต่บน
อะไรนะครับ
บีบกันมาหรือว่าสด
ไม่ค่อยได้บีบเลยครับนักดนตรีบางคนต้องตาเหลือกครับแล้วพวกผมเดินตาเหลือกอย่างนี้เลยไปตามไม่ทันตามเพราะว่าเปลี่ยนดนตรีไวแล้ว
ตามไม่ทัน
ตั้งตัวทันไหม
ก็บาง ทีสลับเพลงเงี้ย
ตั้งตัวทันไหม
ถ้าผมเล่นพี่ก้องจะตั้งตัวไม่ทัน เพราะพี่ก้องแกจะเป็นคนแบบ
เจอเงี้ยเหรอ
จริงๆมันยากไหมเพราะมันต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเลย
มันแล้วแต่จังหวัดนะเพราะว่าด้วยตัวของพี่ก้องเองเขาก็มีคอนเทนต์เรื่องของการมอบของอยู่แล้ว
อืม
อย่างมาจังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ยก็จะมีคนเอา
ลิง
ตุ๊กตาลิงเอาอะไรมาให้ซึ่งเราก็สามารถแต่งเพลงช้าๆเกี่ยวกับจังหวัดนั้นๆไปได้อย่างเช่นเรามา
อ๋อนึกว่าเอาลิง
จังหวัดยโสธรบั้งไฟอย่างเงี้ยก็จะมีคนเอาบั้งไฟมาให้แล้วก็จะเล่นเพลงบั้งไฟขึ้นฟ้าหรือหยอกล้อกันให้คนข้างล่างได้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ช็อต feel กันบ่อยไหมคะ
ช็อต feel
แทบทุกคอนเสิร์ตครับ
ทุกคอนเสิร์ตเลย
มันจะได้ตื่นเต้น
เพราะจริงๆเรามีขอบเขตไหมเวลาเราจะทำคอนเทนต์แต่ละอย่าง
จ จริงมีก็มีนะครับมีขอบเขตเรื่องของ การพูดต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหลุดบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องขอโทษว่ามันเป็นการแสดงใช่
อ่ะพี่ก้องเหมือนบนเวทีพี่ เบิ้ล พี่ก้องเขาถอดเลยบอกพอเงินมาเราแบบว่าเงินมาผ้าหลุดเหมือนเขาไหม
เออ
เงินมาผ้าหลุดเอาเงินไปทำบุญนะ
ที่เราแซวนะแซว
พี่ก้องเขาแบบ พี่ก้องเขาซื้อกางเกงราคาถูกแล้วไปประมูลแต่เราซื้อราคาแพงเรา โอ้ ไม่ดูเขาสัมภาษณ์อยู่เนี่ย จะรู้เรื่องไหมเนี่ยเฮ้ย ตอนที่สัมภาษณ์ไม่เห็นมีใครเสียงดังเลย
ของพี่ก้องก็ถึงขั้นนั้นแล้วของเบิ้ลอ่ะมันต้องขั้นไหนกับการแบบประมูลอย่างเงี้ย
เราเขาถอดบนเราถอดล่าง
หน้าของเราน่าจะเป็น เสื้อขาวลายเซ็นดีกว่า
เออ
อ่า
อ่า
เพราะข้างล่างบางทีกล้องไปสังคังอย่างเงี้ยเอาใครมาไปเก็บเองบางทีกล้องล้อเบียดเอากางเกงเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าดีที่ได้บุญเฉยๆครับเฮ้ย
เออ เออ
เจ๊สัมภาษณ์อยู่เฮ้ย
อ่ะ
สัมภาษณ์อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเคลียร์ให้
โอเคแล้วไหม
อะไร
ต่อ
ครับผม
แต่เราไหวแค่ท่อนบนเนาะไม่ไหวท่อนล่าง
เออ เราสะดวกยังไม่สะดวกในถึงข้างล่าง
อืม
ยังครับปล่อยเพราะเขามีเมียมีเขาคือคนมันแก่ตัวแล้วมันทำอะไรก็ได้แต่ว่าเราจะต้องสู้อะไรอีกเยอะ
ข้างล่างอย่าง
อ่าโอเคค่ะน้อง
โอเคค่ะ
เฮ้ย
insert รอขอ50ไงวันนี้ขอ50วันนี้เราเป็นพรีเซนเตอร์
ทันไหมเนี่ย
ทำหล่อๆสิ
ขอใส่ตาหน่อยจ้า ว่าอีกทีนึง
เออ นางไฮโดรลิกอยู่นางไฮโดรลิกอยู่
เบิ้ลปทุมราช กล้องนี้
เบิ้ลด้วยเบิ้ลกล้องนี้